มีคนบอกว่าให้สอนเขียนสคริปต์คลิปหน่อย ได้ดิ จริงๆ แล้วเขียนสคริปต์คลิปมันใช้เวลานานกว่าถ่ายเยอะมากเลยนะ อีตอนถ่ายเดี๋ยวผมบอกเลยใช้เวลาแค่แบบต่อให้อัดแบบรวดเดียว 10 คลิปนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอก แต่อีตอนเขียนสคริปต์เนี่ย โอ้โห กว่าจะได้แต่ละคลิป ผมบอกเลยว่าตึง แล้วใครบอกว่า โอ้โห เดี๋ยวนี้ AI gen ได้แบบทีเดียว 10 คลิป 100 คลิปแล้ว ผมถามมันมีคุณภาพไหม ไม่มี สิ่งที่ AI มันขาดมันคืออารมณ์เว้ย เราไม่สามารถที่จะให้ AI อ่ะมันแสดงอารมณ์จึ้งๆ ออกมาเหมือนที่เราแบบพูดคุยกันอย่างเงี้ยได้ เพราะงั้นการที่คุณจะเขียนสคริปต์ได้อ่ะ คุณต้องมีหัวข้อก่อน คุณต้องทำสิ่งที่เรียกว่า farming content farming คือการที่คุณอ่ะดูคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ แล้วคุณเก็บ reference มาไว้ในหัว บางทีคุณอาจจะไปเจอคนทำคลิปแบบนึง แล้วคุณเกิดปิ๊งไอเดียว่า เอ้ย เดี๋ยวฉันทำเล่าประมาณนี้ดีกว่า พอได้หัวข้อมาแล้วใช่ปะคุณก็มาวางว่าคุณจะเปิดคลิปยังไง เนื้อหามีอะไร แล้วก็จบท้ายด้วยอะไร แต่ไอ้ที่แม่งยากอะคือหัวข้อกับเปิดคลิป เพราะถ้าเปิดคลิปไม่ดีมันก็หยุดคนดูไม่ได้ ฝรั่งเขาจะเรียกเปิดคลิปว่า hook แต่ถ้าใครไม่รู้จะเปิดคลิปยังไงอะผมอะทำเป็นหนังสือรวม